ครับนี่คือเครื่องสังหารซอมบี้ครับ นี่ครับ นี่ครับซอมบี้จมไปแล้วครับ ใช้หลักการ โดย ให้น้ำไหลตรงนี้ไหลลงไปตรงนี้แล้วให้ซอมบี้มันจมน้ำครับไม่ใช่จอมบี้อะซอมบี้มันจมน้ำครับ แล้วน้ำก็จะไหลแบบนี้ครับ แล้วเวลาซอมบี้ตายครับ ของก็จะไหลลงมาจากนี้อย่างเงี้ยครับเนี่ยโอ้ ค่อยๆไหลลงมา ไม่เร็วมากแต่ก็ไหลแล้วครับ ดีกว่าไม่ไหลครับดีกว่าต้องไปไล่เก็บ คลิกเข้าไปไม่ได้เข้าไปแล้วเดี๋ยวตายครับ เพราะซอมบี้มันเกิดครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดครับเครื่องนี้ใช้ได้ดีมากครับ โอ้โหแล้วค่อยๆไหลมาค่อยๆแล้วก็เก็บครับชุบนะ เก็บเสร็จแล้วไหมครับแล้วก็เนี่ยภูมิใจมากครับ50 อันแล้วครับโอ้โห เนี่ยปักไฟนะครับเพื่อความสว่าง อย่าปัก นี่ ไม่เอา อันนี้เมียไม่ปัก ปักตรงนี้ดีกว่า ปั๊บแน่ อย่าไปปักแถวข้างในนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไม่เกิด เนี่ยซอมบี้ได้ของแล้วครับโอ้โห รวยไอเทมแล้วครับไม่จนแล้วครับไอเทม โอ้ย รำคาญจริงๆ โอ้ย ครับโอ้ สุดยอดครับ ใช้ได้ไม่ผิดพลาดครับนอกจากทำ ผิดขั้นตอนครับโอ้ยซอมบี้มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงเนี่ย ฮะ มาได้ไง มายังไง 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 มายังไงเนี่ยซอมบี้ เอ๊ะตรงนู้นก็ปิดแล้วปิดหมดแล้วนี่ มายังไง ตกลงมันมายังไงเนี่ย ฮึบมา เพื่อความแน่หนาอันนี้ต้องทุบ มาไงวะ เฮ้ งง ปิดแล้ว นี่ก็ปิดแล้ว แถวนี้ไม่มีทางออกมาไม่ได้หรอก หรือว่าด้านบนนะ ไปดูเลย ด้านบนก็ปิดแล้ว หรือว่าบนนี้ แต่บนนี้ก็ทางขึ้นอ่ะมาจากไหนนี่ก็ตัน มาทางไหนวะเฮ้ย ทางนี้ต้องกั้นแล้ว อุ้ยหมด สวย ไปทุบก่อน ถ้ามีเวลาผมจะทำขั้นตอนให้ดูแล้วแมวซอมบี้5ตัวโอ้ของไหลมาเทมาแน่เลยครับ ของเยอะแยะ แน่นอนโอ้โห62แล้วครับโอ้โหสุดยอด โอ้ย ปั๊บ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  โอ้64โอ้65แล้วโอ้ ไอเทมเยอะ เยอะมากแล้วโอ้สุดยอด ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ ครั้งแรกครับ เฮ้ย creeper อุ้ยอุ้ยอุ้ย creeper หรือว่าข้างหน้าไปที่เกิด creeper creeper จมน้ำได้ไหมเนี่ย ไม่รู้จะตียังไงครับเนี่ย ตัวก็เตี้ย creeper อุ้ย เนี่ยนี่ เฮ้ยได้ของแล้วโอ้โห เดี๋ยวครั้งต่อไปต้องไปโอ้ย ครั้งต่อไปจะไปสำรวจตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่า creeper มาจากไหนเยอะก็ไม่รู้ครับ มาเยอะมาก creeper ต้องลองไปสำรวจดูครับโอ้ย ตรงนี้แล้ว โอ้ไปเอาของก่อนนะ อันนี้เอาไว้ทำระเบิดนะครับ โอ้นะโอ้โห นี่ครับโอ้สุดยอดอะ โอ้โอ้ยเมื่อกี้ตายโอ้ โอ้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ